สำหรับผมนะครับคือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเป็นเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับคุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้วคุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไงเราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับเราก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับรับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับ หน้านิ่งด้วยเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากต่อสังคมอยู่แล้วแล้วผมเป็นคนที่บริจาคโลหิตมาแล้วสองสองสามรอบแล้วเห็นความสำคัญของมันนะครับ ครับ
จริงๆแล้วมันมีการมาจะมีการทำงานร่วมกับสภากาชาดไทยยังไงอะฮะ
มีการบริจาคโลหิตอยู่แล้วมีการเรียนรู้เรื่อง ซี พี อาร์ เรื่องการช่วยบุคคลและมีการบริจาคดวงตาและอวัยวะด้วยครับใช่
จริงๆตัวเอมเองมีโอกาสได้ อ่าได้เคยบริจาคอะไรมาก่อนไหมหรือว่าเคยไปกาชาดมาก่อน
เคยบริจาคโลหิต ครับแล้วเราเคยรวมงานกาชาดไทยมาก่อน รอบหนึ่งแต่ว่าเคยบริจาคโลหิตน่าจะประมาณสองสามรอบแล้วครับใช่ครับ blood type O ครับมันครับ
เรียกว่าคือกาชาดยังยังต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องการบุคคล เพื่อบุคคลด้วยครับมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเป็นอย่างที่พี่บอยอย่างที่ทุกคนได้บอกมาแล้วครับมันเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถเตรียมไว้ได้มันต้องมีไว้ตลอดแล้วเราต้องช่วยกันไว้ตลอดครับไม่งั้นมันจะมันจะอยู่ไม่ได้จริงๆ
จริงๆก่อนหน้านี้ได้มีแบบ ทำกิจกรรมกับสภากาชาดมาก่อนไหม
มีครับเคยเคยมีเคยมาร่วมงานกับสภากาชาดมาก่อนแล้วแล้วเคยบริจาคโลหิตด้วยแล้วครับ ครับ
ให้ฝากเราเราก็ถือว่าเป็นผล
โอเคงั้นฝากหน่อยเชิญชวนหน่อยมาร่วมกับสภากาชาดไทย
ใช่ครับก็ฝาก ทุกคนมาเป็นจิตอาสามาเป็นอาสาสมัครกับสภากาชาดไทยด้วยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมมากแล้วและจะทำให้เรารู้สึกดีด้วยแหละครับการช่วยเหลือคนอื่นครับ ครับ
โครงการนี้มีการเอาน้องหน้านิ่ง
ใช่เอาหน้านิ่งมาด้วยใช่ครับเป็นเป็นสิ่งที่มันมันก็แสดงถึงความหน้านิ่งมันเป็นตัวละครที่เกินละครจริงๆอะครับมันเป็นตัวละครที่มามาแทนความ support ความอบอุ่นใจและและ สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนอยู่แล้วมันก็เหมาะสมนะครับ
เมื่อกี้พี่บอยบอกว่าถึงแบบจะหน้านิ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก
ใช่ครับจริงครับจริงครับ
มันตรงกับเราตอนนี้ไหมคะ
ตรงกับเราเหรอครับผมไม่ได้หน้านิ่งขนาดนั้นนะ
เราหน้ายิ้ม
ก็ออกอาการอยู่นะผมก็ยิ้มนะ
แปลว่าถึงจะไม่อ่ะฝากฝากฝาก
ฝากหน้านิ่งด้วยครับก็
อ๋อเพราะน้องฝากหน้านิ่ง
ฝากหน้านิ่งด้วยครับใช่เพราะโอ้หน้านิ่งมีเป็นเป็นตัวแทนของความรู้สึกความอบอุ่นและความความมั่นคงในในตัวเราที่เราเจอได้ในเพื่อนในตัวเองและในทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตอะครับก็ฝากของหน้านิ่งด้วยครับมีทั้งลายสติกเกอร์มีทั้ง
ไหม
art toy ด้วยครับ ครับ แล้วตอนนี้มี exhibition ต่อน่าจะเสร็จไปแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับผม
งั้นขอขอเข้าประเด็นเลยอ่ะ
ได้เลยครับยินดีครับ
ทั้งเหงือกค่ะทั้งเหงือกแป๊บนึง
ร้อน
เอา
ได้ครับ
อะไรอ่ะแย่งอะไรอ่ะนี่คือ
อ้าวหล่ออ่ะเออ
ไหนรักแล้วใครซับ
คุณผู้ชมค่ะสักครู่หนึ่งค่ะ
อ้าวผมนี่อยู่ตรงนี้
มันร้อนจริงครับเอาขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าพี่นาพี่นาพี่นา อ่า ทางนี้เออแล้วอ่ะข้างๆด้วยพี่นาข้างๆด้วย ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยเออประมาณนั้น
ไม่ทันแล้ว กลับมาที่เดิมลูก
กลับมาที่เดิมตรงนี้ประมาณนี้โอเคครับ
อ่ะเรามาหน้าหล่อเลยลูก อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันตั้งรับยังไงบ้าง
ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้วแต่ว่าสำหรับผมนะครับคือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเป็นเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับและผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นครับ
เอม
ครับ
เอมหน่อยไหมลูก
อะไรนะครับ
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับเราเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเราเราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับเกินการงานผมผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆ
มันตกใจไหมคะดราม่าแรงแล้วหนักมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับแล้วก็เราก็เราจะพยายามดูว่าอ่ะเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเองหรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับ
หลายหลายคนหลายคนมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากในวงการในการ
ครับขอบคุณมากครับ ใช่ครับเป็นการรับน้องก็ก็เป็นสถานการณ์ที่
สำหรับเอม
ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไงเราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับเราก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับรับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับอืม
น้องเอมคุณพ่อว่ายังไงบ้างเห็นคุณพ่อเครียดแทนเรา
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับคือคือครับ
ออกออกมาปกป้องเราออกมา
ก็ก็ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใน ขอบเขตของงานครับแค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อย่างอย่างคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้วคุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้เอมเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์ครับเราเรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัดเจน
เพราะหลายคนจะเป็นห่วงว่าน้องเอมจะแบบยังไงแสดงว่าเรามีภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับเพราะเพราะเราก็ใหม่เนาะผมก็เข้าใจครับใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ